ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์มาพบกับท่านวันนี้ ก็จะคุยกับท่านในหัวข้อเรื่องว่า เกษตรกรไทยกับชีวิตหลังสงกรานต์ นะครับ เกษตรกรกับชีวิตหลังสงกรานต์ ก็หมายความว่า เราได้ผ่านชีวิตที่ ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยรุ่นหนุ่มหน่อยรุ่นเด็กหน่อย นะเราก็บอกว่าเราผ่านช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ระหว่าง ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงมาแล้ว นะครับก็เรียกว่า เมื่อสนุกแล้ว ก็ต้องทำงานกันบ้าง นะในขณะเดียวกันท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เรียกว่าได้มีบรรยากาศแช่มชื่นกับการที่ลูกหลานกลับมาบ้านเพราะว่าคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเนี่ย การที่ได้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานนั้นก็ถือว่า เป็นสุขอย่างยิ่ง นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเฉลิมฉลองอย่างไร คนที่เขาทำงานทำการมาหนักเหนื่อย โอกาสอย่างวันหยุดสงกรานต์ บางคนเขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนก็เที่ยวในประเทศแล้วแต่ก็ สรุปความว่าทุกคน เหมือนได้พักผ่อนและสงกรานต์ก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เสมือนกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันว่า พอสิ้นสงกรานต์เนี่ยมันคล้ายๆเป็นสัญญาณบอกกล่าว กับเราว่าณบัดนี้ เวลาแห่งการเพาะปลูก เวลาแห่งการทุ่มเท เพื่อการ เกษตร นะเรียกว่า ประจำปีของเรานั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลายคนบอกมันยังร้อนอยู่เลยนะอาจารย์ใช่ครับ มันยังร้อนมันยังแล้ง ฟ้าฝนจะมีก็อาจจะหลงมาบ้างก็ยังไม่ทั่วถึงทั่วหน้าเหมือนกับฟ้าฝนที่เป็นฤดูของเขาโดยตรง นะครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรารู้อย่างนี้เราจะต้องเตรียมการทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นผมนะ เวลานี้นะครับเป็นโอกาสทอง สำหรับคนที่จะต้องเตรียมดินครับ เตรียมดิน ถามว่าทำไมต้องมาเริ่มเตรียมกันซะตั้งแต่บัดนี้ ที่เราเตรียมตั้งแต่บัดนี้ถ้าหลายคนทำดีมา พอมีน้ำมีท่าบ้าง <coughs> ได้เปลี่ยนที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย ปลูกพืชตระกูลถั่ว หรือได้ปรับพื้นที่ปลูกพืชตระกูลถั่ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องไถกลบ ให้อินทรีย์วัตถุเหล่านั้น กลับกลายไปเป็นปุ๋ย นะฮะเพื่อทำให้ดินนั้นร่วนโปร่งซุยดี นะครับแต่แม้ว่าท่านไม่ได้ทำอย่างที่ว่าแต่หลายคนก็อาจจะ เรียกว่าปล่อยพื้นที่ไว้เฉยๆ จะเป็นตอซังข้าวหรือจะเป็น วัชพืชอะไรต่างๆที่มันขึ้นมา เวลานี้ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาไถกลบ ไถหมก นะฮะ การกลบลงไปก็จะทำให้วัชพืชเหล่านั้นนะก็กลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ทำให้ดินนะร่วนโปร่งซุยได้แต่ปริมาณธาตุอาหารที่เราได้มานั้นอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนกับ กรณีของการที่เราปลูกพืชตระกูลถั่ว เวลานี้ ดินแห้ง นะครับรถไถจะทำงานก็ทำกันตอนนี้แหละครับ ถ้าเผื่อว่าไปรอให้ฟ้าฝนมันตกดินมันเปียกดินมันแฉะ นะรถก็จะลงทำงานไม่ได้ไม่สะดวก ทีนี้ก็กรุณานะทุ่มเทหน่อยถ้าเราจะปลูกพืช ดินเรานั้น มันไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ไถระเบิดดินมานานแล้ว เราก็กำชับกำชา นะกำชับกำชาใครกำชับกำชา ไอ้หนุ่มรถไถ ว่าเฮ้ย ไถที่คราวนี้ เอ็งเล่นให้มันลึกๆหน่อยนะ ไถดินให้ลึก นะครับเรียกว่าไถระเบิดดินเลย เอาไถซิวลงเลย50 เซนติเมตร นะครับประกอบกับหญ้าหรืออินทรีย์วัตถุ มันก็จะทำให้ดินเนี่ย ร่วนโปร่งซุยลึก พอฟ้าฝนมันตกลงมา มันก็จะเก็บน้ำอุ้มน้ำเอาไว้ได้นาน การไถครั้งแรกนั้น เราก็มักจะใช้ ไถสิ่วระเบิดดิน ต่อจากนั้น หลายคนก็อาจจะลงด้วยผาน3นะครับ บางคนก็ลงผาน3ผาน3ก็คือไถ กลบไถลึกหน่อย นะแต่ว่าดินนั้น ยังคงเป็นก้อนโตๆนะครับ ยังเป็นก้อนโตๆอยู่ นะก็พอไถเสร็จปั๊บ เราก็ตากดินไว้ พี่น้องจะเห็นว่า เวลาเรามีรถไถมาทำงานเนี่ย รถไถจะมีพรรคพวกมาด้วยเป็นฝูง เอ๊ะหลายคนจะงงอะไรเหรอหมาที่บ้านตามมาหรืออะไรไม่ใช่ นกครับ ถ้าสังเกตดูสิ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวนาตอนเตรียมดิน หรือจะเป็น พี่น้องชาวไร่ พี่น้องเกษตรกรที่เตรียมดินจะเห็นเลยว่าขณะไถดินนั้น มันจะมีนก ตามหลังรถไถเป็นฝูง มันมากินอะไรครับ มันก็มากินแมลง ศัตรูที่ หลบอยู่ใต้ดิน นะฮะมันก็มาจิกมากินเพราะฉะนั้นท่านดูนะครับ นะคนไอ้หนุ่มรถไถชื่อชาวนาก็ไม่ทำร้ายนก เพราะว่าอยู่กันอย่างเอื้ออาทร อาศัยซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมดิน ต่อจากนั้นเราก็จะไถดินไว้เราก็จะทิ้งดินไว้ ตากดินไว้ โดยแดดแรงๆในช่วงแล้งนี่แหละนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินเพื่อที่จะทำลายแมลงศัตรูในดิน นะฮะ ต่อจากนั้นอีกสักประมาณ2 สัปดาห์ ให้หลัง เราก็มาไถพรวนแล้วเราก็ขึ้นรูป ท่านจะปลูกอะไรล่ะ นะถ้าจะทำนา นะเราก็ เรียกว่าไขน้ำข้าวตีคลุบ นะฮะปรับที่ถ้าทำนาหว่านน้ำตมก็ปรับที่ให้เรียบ นะครับ ปล่อยให้เศษวัชพืชอะไรนำหมักตัว แต่ถ้าเป็นการปลูกพืช ทั่วไปอย่างถ้าเป็นพี่น้องชาวไร่อ้อย นะครับเขาก็จะชักล่อง นะคำว่าชักล่องก็ดูระยะปลูกอ้อยที่จะปลูกนั้นต้องใช้ระยะเท่าไหร่ก็ชักล่องกันตามนั้น ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนผัก เขาก็จะตั้งร่อง นะขนาดความกว้างของร่องเท่าไหร่ แล้วก็ระหว่าง ร่องต่อร่อง นะจะเป็นร่องระบายน้ำเท่าไหร่ อันนี้ เวลาเราเป็นเกษตรกรเราก็ต้องรู้ แล้วเราก็ต้องบอกไอ้หนุ่มรถไถว่า เราจะปลูกอะไร เราจะให้เขาไถจะตั้งร่องชักร่อง กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ นะฮะเขาก็จะมีอุปกรณ์ นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ ที่ติด ท้ายรถมาเลย นะครับอย่างบางที พอไถปั๊บเขาก็ปาดดินให้เลยเขาก็จะมีเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงท้าย นะสองข้าง ไถชักล่อง แล้วก็ไอ้ตรงกลางพอดินพูนขึ้นมาเขาก็มีเป็นเหมือนแผ่น เหล็กเนี่ยนะมาปาด ทำให้ดินเนี่ยเรียบ คือยุคนี้มันเป็นยุคของการทำงานแข่งกับเวลา แล้วก็ ปฏิทินการปฏิบัติงานนั้น สำคัญมาก ไม่ใช่ไปเริ่มเอาตอนฝนลงจัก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 จากนั้นมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลานี้การเตรียมดินสำคัญมาก นะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่า ท่านไม่ได้ ใช้ปุ๋ยพืชสด นะแล้วก็เตรียมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้ ไอตอนที่เราไถ เรียกว่าไถ ผันสามนะไถกลบ นะช่วงนั้น ไอตอนที่เราจะไถพรวน เราก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่นะ ก็แล้วแต่คนว่าเขาจะ เตรียม อินทรีย์วัตถุไว้อย่างไรแต่ควรจะใส่ครับ ใส่เท่าไหร่ครับถ้าเป็นพืชไร่ ก็ควรจะใส่อินทรีย์วัตถุไปประมาณไร่หนึ่งเนี่ย 1 ถึง 2 ตัน ต่อไร่ แต่ถ้าปลูกพืชผักต้องการดินที่ร่วนโปร่งซุยสักหน่อย ก็ควรจะใช้ในอัตรา 2 ถึง 4 ตัน ต่อไร่ นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการส่วนพี่น้องจะทำได้แค่ไหนและชีวิตหลังสงกรานต์สำหรับเกษตรกรจะต้องทำอะไรอีกบ้างนั้นก็ เราที่บนบางมาก็จะคุยท่านได้ฟังต่อไปนะครับท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน